NXT is undisputed.
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ NXT ใน WWE Universe Mode episode ที่ 3 กันแล้วนะครับ ก็วันนี้ไปดูกันเลยว่าจะเป็นแมตช์ของใครกัน มาครับ NXT ครับผม เปิดตัว เอ้า เดี๋ยวก่อนนะ เขามาทำอะไรกันที่ NXT ครับเนี่ย จอห์นซีนาครับผม แชมป์โลก 16 สมัย เขามาทำอะไรกันที่ NXT นะเนี่ย เหมือนจะมามีแมตช์กันที่ NXT นะ มาครับผมแชมป์โลกของเราพระเอกของสมาคม จอห์นซีนา เขาพร้อมมากเลย เขาจะมาเจอกับใครเนี่ย ปกติแกอยู่ค่ายหลักนะเนี่ย มาทำอะไรที่ NXT กัน ปูบทหรือเปล่า อาจจะไปมีบทกันใน Survivor Series ก็ได้นะ แต่ว่านี่มันเพิ่งเร็วกันไปนะ เพิ่งเดือนไหนเองเนี่ย เพิ่งจะมีอีกไม่นานก็จะมี Money in the Bank นะ โอเค ใคร โอ้โห ชัดเลยครับผม แชมป์ NXT North American Champion คีธลีแชมป์บักด้วยดูดิ <laughs> แชมป์จมอยู่กับเสื้อ อ้วนพริ้วนะ มาครับ มาจากเท็กซัส หนัก 320 ปอนด์ NXT North American Champion คีธลี
Question. How come you two are so gung-ho about
มาคีธลี
glory? I can think of plenty of other
ใครจะชนะไปเนี่ยในแมตช์นี้นะ ถ้าทั้งคู่พร้อมแล้วก็ มาเริ่มกันเลย ตีระฆัง
Keith Lee is physically.
คีธลีจับมาครับ belly to belly suplex ครับ จอห์นซีน่าล่วงลงไป
Limitless is all about. Cena. Incredible
จับซีน่ามาล็อกแขนครับ บิดกระชากซีน่า reverse กลับครับ สวนคืนครับ ล็อกคืน ล็อกแขนคืน ยังไงดีซีน่า
for control.
คีธลีครับ บิดมาเป็นจับล็อกคอครับ headlock เข้าไปซีน่าจับเด้งเชือก จากนั้นยังไงโอ้คีธลีจับเชือกไว้ครับ
Nice contact
โดนซีน่าต่อยหน้าเข้าไปหนึ่งที
What's this?
เหวี่ยงซีน่าไปกับเชือกแล้วจับมาครับ flapjack ครับล่วงลงไปครับซีน่า ซีน่าต้องหาทางแก้เกมแชมป์ North American คนนี้นะครับ headbutt ล่วงไปแล้วจับกดเลยนับหนึ่งไม่ได้ถึงหนึ่งครับผม
Way a hold like that is Gonna take Cena out.
พระเอกของเรานี่ก็ทนจริงๆเลย
Cena
ทุบหลังเข้าไปจับมาครับใส่ Electric Chair ไหวไหมเนี่ย โอ้โห ยกไหวด้วย แล้วก็ฟาดลงไปกับพื้นครับ Facebuster ตุยท้องเข้าไปหนึ่งที
Finds a way to
จากนั้นจับมาใส่ Hurricanrana โอ้โห โดดอย่างสูงนะครับคีธลี แหมอ้วนพลิ้วจริงๆคนนี้
You'll often see the words never give up on John Cena's clothing, and he truly lives by those words.
ยังไงดียังไงดี
Cena has spent over 15 years working hard to be the best,
รอ ซีน่าเหรอ
and he'll never quit on the
ตบเข้ากลางหน้าอกครับ Knife Edge Chop ครับผม
WWE Universe. I'm Science, and as long as Cena's been around, we rarely see
จากนั้นครับ spin ลงมาครับ โอ้โห จับกดเลยครับ ดึงเมื่อกี้ moonsault นะครับ
Cena. That would have been a shocker.
จับซีน่าล็อกคอยังไงต่อ
That's how you wear down your
ซีน่าครับผม reverse ท่าได้ตุยท้องเข้าไปเพื่อแก้ท่าครับ จากนั้นครับใส่ Lou Thesz Press ครับแล้วต่อยเข้าไปที่หน้า กำลังจะต่อยซีน่าแต่ยั้งมือไว้ก่อนแล้ว รอสวนจังหวะนี้ครับ จับซีน่ามาทำอะไรเนี่ย bear hug ปะเนี่ย ใช้ด้วยครับ Bear Hug Production อ๋อไม่ใช่ แล้วก็ซีน่าแก้ท่าได้ครับ
Yeah, I'm not sure
ศอกเข้าไปที่ไทยทอย
locked in.
แล้วตบเขาให้เหมือนกันเลยทีเดียว จับมาใส่ครับ suplex
Fisherman suplex.
Fisherman suplex ครับ ผม
He's been put on the defensive. It's nothing he hasn't been through before.
คีธลี reverse ท่าได้ต่อยสวนกลับคืนไปแล้ว clothesline ซีน่าร่วงเวทีลงไป
I don't know what he has planned out here, but he must be mindful of the referee.
โชว์ กล้ามโชว์กล้ามนะโชว์กล้ามและโชว์พุงด้วย คีธลีจับซีน่าลุกขึ้นมา
Corey Heel.
จังหวะนี้ครับคีธลีเหวี่ยงจอห์นซีน่าขึ้นไปครับ ตอนนี้ในชีวิตจริงก็คือคีธลีนี่เป็นแชมป์ NXT North American Champion แล้วก็ NXT Champion อยู่นะครับ
Back suplex.
ได้แชมป์มาจากอดัมโคครับ ในศึก American Bash อ่านชื่อศึกถูกไหมเนี่ย
Cena with a nice reverse.
น่าจะถูกนะครับ โอเค
Heavy duty right hand.
ตอนนี้ซีน่าครับ ต่อยหน้าคีธลีล่วงไป ยังไงต่อจับกดเลยครับ นับหนึ่งไม่ได้ครับ ได้แค่หนึ่งคีธลีนี่อึดทนจริงๆเลย ลุกขึ้นมาครับ โอ้ซีน่ารวดเร็วครับกำลังจะจับใส่ DDT หรือเปล่า แต่ว่า
Saw what he had in
คีธลีนั้น reverse ท่าได้ครับ แล้ววิ่ง shoulder tackle ล่วงลงไปครับ แล้วจับกดเลย จับกดเลยหนึ่งได้แค่หนึ่งอีกแล้ว โอ้โหสองคนนี้นี่ไม่มีใครยอมใครกันเลยครับผม ซีน่ากำลังจะต่อยครับคีธลีกลิ้งหลบได้ครับคีธลีครับ reverse ครับเตะเข่าเข้าไปจับมาใส่เป็น German suplex
With the release.
คีธลีเตรียมจะปิดฉากแล้วครับ ใส่ท่าไม้ตาย ยังไงดีจับมาครับใส่เรียบร้อยครับ
Ground zero.
Round Zero อ่านถูกไหมเนี่ย นับหนึ่ง
You're going to want to see your intern in
สอง
slam like that.
สามโอ้โห ซีน่า ไม่พลาดครับ โดนเต็มๆเลยสามครับนับสามเลยคีธลี ตบพระเอกสมาคมอย่างง่ายดายครับ
For this young man.
เป็นการชนะที่ยิ่งใหญ่มากเลยสามารถชนะจอห์นซีนาแชมป์16 สมัยได้ครับ ซีน่ายอมครับถึงจะต้อง shake hand กันเลยทีเดียวนะ ถือว่าเป็นการ respect ที่ดีนะครับสำหรับนักมวยปล้ำทั้งสองคน
Maybe you should have taken a
โอเคซีน่าก็เหมือนจะส่งไม้ต่อให้คีธลีเลยนะเนี่ย สามารถล้มแกได้ไม่ธรรมดานะครับ คนที่ล้มซีน่าได้เนี่ย คีธลี มาต่อกันด้วยการเปิดตัวเดี๋ยวนะ มาอีกคนนึงแล้วครับจาก Raw แชมป์ WWE 3 สมัย The Phenomenal One AJ Styles มาแล้วครับ AJ Styles แชมป์ WWE แชมเปี้ยน 3 สมัยครับผม มาครับแชมป์ตอนนี้เป็นแชมป์ WWE United States Champion อยู่นะครับ มาอีกแล้วนะอีกคนหนึ่งนะ ไม่รู้มาทำอะไรกันใน NXT มาเพิ่มเรตติ้งหรือเปล่าเนี่ย คู่ต่อสู้ของแกคู่สุดท้ายวันนี้จะเป็นใครกันแล้วก็รอมาติดตามกันเลยนะครับ มาดูกันเลย Shock the System มาครับ ใช่หรือเปล่า แชมป์ NXT Champion Adam Cole Baby Adam Cole Baby มาครับ หัวหน้าแก๊ง Shock the System Undisputed Era คือชื่อแก๊งของเขานะครับ Shock the System เพลงเปิดตัวนี่เท่มากนะแชมป์ NXT 1 สมัยครับ แล้วก็เป็นแชมป์ NXT ที่ยาวนานที่สุดนะ ตอนนี้เลยนะ 300 กว่าวันนุ่น นานมากถือเป็นปีเลย
Very simple.
โอเคครับ วันนี้เป็นการเจอกันในแมตช์ Steel Cage Match นะครับ ซึ่งกฎของ cage เอ้ย ไม่ใช่ cage สิ กฎใน Steel Cage นี้ก็คือคุณต้องปีนออกไปจาก Steel Cage นี้ครับ ไม่ก็จับกดนับ 3 หรือใช้ Submission ก็ได้ครับ แต่ว่าหลักๆก็คือต้องปีนออกไปจากกรงนรกแห่งนี้นะ AJ Styles ไม่รอช้าครับ วิ่งมา clothesline ครับต่อยรัวๆแล้ว clothesline ไปเลย ยังไงดี Pele Kick ครับผมอดัมโคเสียเปรียบอยู่นะเนี่ยตอนเนี้ยแชมป์3สมัยเลยนะครับ
What's AJ Styles going to do now?
AJ Styles จับมาใส่ครับ Brainbuster ครับ เจ็บกันเลยทีเดียว จับอาดัมโคมา Fireman Carry แล้วยังไงต่อครับ สาย walk slam ล่วงลงไปครับ
Don't want none.
ตอนนี้ AJ Styles ใส่รัวๆเลยจับมาครับใส่เป็น snap suplex อาดัมโคต้องหาทางแก้เกมนะครับกับแชมป์โลก3สมัยเนี่ย AJ Styles ครับใส่ armbar ครับล็อกแล้วครับตอนนี้ครับยังไงจะตกพื้นยอมแพ้หรือเปล่าไม่ครับอาดัมโคยังไงแก้ท่าหลุดออกมาได้ครับต่อยหน้า AJ ไปโดนไป2ที จากนั้นต่อย AJ Styles ครับ จับ AJ เหวี่ยงไป แล้วตอกเข้าหน้าครับล่วงไปครับโดน elbow เข้าไปครับ ต่อยหน้าเข้าไปอีกหนึ่งทีครับ จับสไตล์มาเอาเด้งชนกันต่อยหน้าครับ สไตล์เด้งติดเชือกไปแล้วครับ ต่อยไม่ยั้งเลยครับอาดัมโคเหมือนแกแค้นอะไรสักอย่าง สายล่วงลงไปครับ จับสายลุกขึ้นมาแล้วใส่เป็น superkick ครับ กดเลยไหมไม่กดครับ ต่อยซ้ำต่อยซ้ำ แล้วก็กระทืบ อาดัมโคปีหนีนะครับสไตล์ต้องรีบลุกขึ้นมาแล้วเร็วอาดัมโคจะปีหนีแล้วไปเร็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 ว สไตล์ไม่รอช้าครับ กระแทกเข้าไปหนึ่งทีฮะหวังให้อดัมโคล่วงลงมาอดัมโคครับเตะหน้าขึ้นไปอดัมโคมีความหวังไหมเนี่ยที่จะปีนหนีต่อเนี่ยสไตล์บอกไม่ยอมให้ปีนหรอกต่อยอดัมโคล่วงลงมาแล้วครับแล้วสไตล์ปีนแทนครับแมตช์จะจบเลยไหมเนี่ย แมตช์จะจบเลยไหม อดัมโคก็ไม่ยอมเหมือนกันยังไงดีสไตล์ขึ้นไป บนสุดแล้วนะกำลังจะปีนลงมาครับ โดนสกัดไว้ก่อนครับสไตล์โดนอดัมโคสกัดไว้ก่อนยังไงดี โดนดึงแล้วล่วงแล้วล่วงแล้ว สไตล์จำยอมที่จะลงมาครับเพราะว่าโดนอดัมโคดึงลงมาครับผม ยังไงทุบเข้าไปครับ สไตล์เริ่มต่อยคืนแล้วสไตล์เริ่มต่อยคืนแล้ว สไตล์บอก ใส่เต็มที่เลยไม่ล่วงสักทีล่วงลงมาแล้วครับ สไตล์จะปีนเองหรือเปล่าเนี่ยสไตล์จะปีนเองหรือเปล่าเนี่ยสไตล์เริ่มปีนแล้วครับสไตล์เริ่มปีนแล้วครับ สไตล์เริ่มปีนเองอดัมโคลุกขึ้นมาแล้ว สไตล์กำลังจะลง สไตล์กำลังจะลงตับไม่ได้ครับ อดัมโคมาสกัดไว้ก่อนอดัมโคโอ้ต่อยไปอีกที โอ้สไตล์โดนดึงลงมาโดนดึงลงมาครับโดนดึงลงมายังไงดี โอ้โหโดนต่อยซ้ำอีก แต่ว่าอดัมโคกำลังจะหนีอีกแล้ว หนีเหรอฮึ ไม่ให้หนีไม่ให้หนี ดึงจับอดัมโคมาโขกไปหนึ่งทียังไม่ล่วงครับ จับมาโขกไปอีกหนึ่งทีครับยังทนได้รอบที่3ก็ต้องล่วงแล้วไหมครับ ยังไม่ล่วงอีก โขกจนกว่าจะล่วงนี่แหละ อดัมโคล่วงลงไปครับสไตล์ไม่ไหวแล้วลงมาดีกว่าครับ อุ้ยอดัมโคครับเตะสวนลงไป โดนต่อยเข้าไปที่หน้าครับ สไตล์ครับ reverse ได้จับอดัมโคยังไงไม่ได้ครับอดัมโคสวนกลับ อดัมโคเหวี่ยง AJ Styles ไปแล้วจับมา back body drop เข้าไปครับผม
Steel cage contains all the disdain superstars have for one another.
ขอยืน act สักหน่อย เหนื่อยนะ สไตล์ลุกขึ้นมาก่อนครับ จากนั้นจับครับ ใส่ท่าไม่ตายเลย เป็น Styles Clash ล่วงลงไปครับ จับกดเลยนับ 1 2 3 เรียบร้อยครับ AJ Styles ชนะแชมป์ NXT ไปได้ครับผม ไม่น่าเชื่อกันเลยทีเดียว นึกว่าจะปีนออกไปได้นะ แต่ว่าสไตล์ไม่เอาแล้วไม่ปีนแล้วปีนนานเหลือเกินกดมาเลยแล้วกัน โดนครับเรียบร้อยสไตล์กดนับ 3 ไปได้ครับ แชมป์ NXT แชมเปี้ยนหมดสภาพเลยนะ The Phenomenon One AJ Styles เป็นผู้ชนะในแมตช์นี้ครับผม ก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณที่เข้ามารับชมกันใน part นี้กันด้วยนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กดแชร์ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจใน part ต่อๆไปสำหรับวันนี้ไว้เจอกันนะครับ สวัสดีครับผม